ผมพูดหยาบแต่ใจผมไม่หยาบแน่นอน
อืมโอเคนี่ครับคมไหม พูดหยาบแต่ใจไม่หยาบนะครับ สวัสดีครับผมอเนกครับกับช่อง ANDY FREEDOM นะครับตอนนี้ครับผมก็กำลังจะขับรถนะครับไปทำภารกิจของผมนะครับคือการไปสัมภาษณ์คนหนึ่งคนนะครับที่เขาประสบความสำเร็จนะครับก็พูดง่ายว่าผมก็ตาม Facebook เขาอยู่เขาอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับถ้าพูดกันจริงแล้วสิ่งที่เขาทำสำเร็จเนี่ยคือการค้าขายหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับขับรถอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ครับแต่ว่า เขาอ่ะประสบความสำเร็จนะครับด้วยการมีเงินแค่ ไม่กี่บาทครับสามารถปลดหนี้หลัก ล้านได้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยครับผมก็เลยมีโอกาสนะครับได้ไปสัมภาษณ์เขากัน นะครับที่บ้านเขาเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะได้รู้ถึงความเป็นมานะครับว่าการใช้ชีวิตตั้งแต่เริ่มเขานะครับจากจุดที่แย่ที่สุดจนมาถึงจุดที่ ท็อปที่สุดของเขาณตอนนี้ครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปหาเขากันเลยดีกว่าแม่จะได้ไม่เสียเวลานะผมว่านะโอเคครับเราไปหาเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนี่ก็ผมมาถึง
สวัสดีพี่เอกด้วยครับ
อ่าสวัสดีครับผมนี่ก็ผมมาถึงบ้านของคนที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือคุณต่อนะครับ เป็นคนที่คนหนึ่งนะครับที่ผมไปเจอนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จก็แนะนำตัวนิดนะครับคุณต่อ
ผมชื่อต่อนะครับผมขายมีอาชีพขายรองเท้าขายรองเท้าตามตลาดนัดตอนเช้า อย่างเดียว
อืมอ๋ออย่างเดียวเลยเหรอครับไม่มีอย่างอื่นเหรอ
คือผมก็จะมีขายออนไลน์แล้วก็ขายส่งนิดหน่อยครับ
อ๋อมีเปิดอ่าเป็นแบบหน้าร้านมีออนไลน์ด้วยอ๋ออะไรกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับในแต่ละวันเนี่ย
ครับผม
คือต้องเจออะไรมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้คือทำอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็คือผมก็เริ่มต้นจากการที่ผมขายกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมครับย้อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้ว
อ๋อแบรนด์เนมเลย โอ้นานนะเก้าปีเลยนะ
ใช้เก้าปีแต่ว่าในเวลาเก้าปีที่ผ่านมามันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงความล้มเหลวอะไรหลายๆอย่าง
อือฮึ ก็คือแบบเออเขาเรียกอะไรแบบลองผิดลองถูกมาหลายแบบประมาณนั้นใช่ไหม
โหเยอะแต่ตอนช่วงขายกระเป๋าแบรนด์เนมมันจะทำให้ชีวิตผมแบบค่อยๆดีขึ้นมานะผมมาจากติดลบไม่ได้มาจากศูนย์เหมือนทุกคนที่ใครๆที่เขากำลังจะเริ่มกันไม่ใช่
อืม
ผมมาจาก
อ๋อ
สถานการณ์ที่ติดลบผมกับแฟนสองคนคบกันเนี่ย
ครับ
ก็คืออยากอยากจะมาขายของด้วยกัน
อืม
แฟนมีทุนมาอยู่แปดร้อยบาทผมไม่มีตังค์
อ่าฮะครับ
ผมมีมอไซค์ฟีโน่คันเดียว
ครับผม
ก็คือก็ผมก็เอาเสื้อผ้าของผมอะเมื่อก่อนผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เอาเสื้อผ้าของผมอะ
อ่าอ่า
ไปขาย
อ่าฮะ
ให้ได้เงินมาแปดร้อยกับรองเท้า Converse คู่หนึ่ง
อ่าครับ
ที่รักมากเลย Converse
อ่า
ขายได้ปุ๊บก็เอาเงินมาลงทุนกับแฟน
อ๋อก็คือก็คือเราเรายอมสิ่งที่เราเรารักที่สุดเพื่อที่จะไปต่อทุน
ครับผมหนึ่งพันหกร้อยบาท
ครับ
พี่เอกว่าเงินลงทุนเยอะไหม
จริงๆไม่เยอะเลยนะ
ครั้งแรกเลยผมต้องบอกก่อนว่าชีวิตชีวิตผมอะคือภูมิหลังก็คือผมเกเรมันจะติดลบออกมาจากข้างใน
ครับ อืม
ซึ่งไม่รู้วิธีการทำมาหากินที่ถูกต้องเลย
อืม
แต่ได้แฟนคนนี้ก็คือพาผมนั่งรถตอนเช้าไปสำเพ็งตอนตีสี่ไปเอากระเป๋ามาขายครับก็ไม่รู้มันขายของมันได้ยังไงอะมันก็ขายได้อะ
อืม
ขายจนแฟนมีมีเงินเก็บขึ้นมาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งครับ สามพันห้าร้อย บาท
อืม
ต่างคนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเขาก็อยู่บ้านเขาผมก็อยู่บ้านผม
ครับครับ อ๋อแล้วก็มามาเจอกันมาขายของด้วยกัน
แล้วก็ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับแล้วก็ไปขายของด้วยกันจนผม พูดกับแฟนว่าผมเคยได้ยินมาว่าโรงเกลือก็ชวนกันนั่งรถไปซื้อด้วยเงิน สามพันห้าร้อย บาทไปซื้อกระเป๋าได้กระเป๋ากลับมา แล้วก็มาขายขึ้นมาหมื่นหนึ่ง
อ่าฮะ
ครั้งเดียวนะครั้งนั้นครั้งเดียวนะเพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งเพิ่มเป็นเงินลงทุนขึ้นมาหมื่นหนึ่ง
ครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่า คือคุณต่อเนี่ยเริ่มมาจากแบบที่แบบแทบจะต้องบอกว่าแย่เลยแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อย
คนอื่นเขายังดีนะพ่อแม่ยังมีทุนให้แต่ผมก็จะ ไปด้วยตัวเองคือ
ๆอืม
ทุกอย่างไปด้วยเองหมด
อ่าอันนี้ก็เป็นที่มานะครับในการแรกๆที่ว่าชีวิตคนเรานะครับจริงๆเกิดไม่เท่ากันหรือว่ามีทุนไม่เท่ากันแต่บางครั้งเราเห็นคนอื่นครับประสบความสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ว่า เขาจะมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างของคุณต่อเนี่ยก็เริ่มมาจากเงินแค่แปดร้อยครับค่อยๆค่อยๆเก็บมาจนได้ขนาดนี้
รถเงินสด
นะฮะ
สองคัน
ครับ
ผมซื้อสด
ก็มีมีมีรถเก๋งนะครับที่จอดหน้าบ้านกับรถกระบะนะครับ
สองนะ ต้องต้องบอกว่ามันมันภูมิใจมากที่ที่เรา
อือหือ
ซื้อให้แฟนเป็นของขวัญวันเกิดเนี่ย
อืมครับ
โดยที่เราไม่ต้องผ่านไฟแนนซ์โคตรหล่อเลยนะพี่เล่มที่มันไม่ผ่านไฟแนนซ์เนี่ย่
ใช
ห้าปี
อ่าฮะ
ไม่นานนะแต่มันคือห้าปีของความไม่แน่นอนนะไม่รู้ว่า
ใช่ ไม่นาน ครับ
มันไม่มีความแน่นอนเลยห้าปีมันไม่มีอะไรการันตีเราได้เลยว่าห้าปีเนี้ยคุณจะมีเงินต่อไปแน่ๆเดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ใช่ ใช่ ใช่อืม
ทำธุรกิจมาจากที่ผมเริ่มมาจนมาทุกวันนี้ผมเปลี่ยนมาขายรองเท้าเนี่ยเพราะผมโดนจับ
ครับ อืม โดนจับแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับมีมีคือคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรทำไมถึงโดนจับ
ใช่ใช่ ขายขายกระเป๋าครับผมมันเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์ครับขายได้ปีเดียวผมโดนจับแบบแต่ในปีเดียวที่ผมสร้างมาพี่เอกเชื่อว่าผม
ครับ อ่าครับ
ปีทั้งปีผม
อ่าฮะ
สามารถดาวนิสสันมัดได้
อ่าฮะ
สมัยก่อนดาวรถใช้เงินเยอะมากนะแล้วนิสสันมัดมาคันนึง แล้วก็มีเงินแต่งแต่งงาน
อืมครับ
แต่งเมียสองแสนสี่ จนได้ไปอยู่ด้วยกันปีหนึ่งใช้เวลาแค่ปีเดียว
ถือว่าเร็วนะถือว่าแบบตั้งตัวได้ไวมาก
จาก
อืม
เงินแปดร้อยบาท
ครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่คุณต่อได้เล่ามาแบบเป็นคร่าวๆคือเหมือนเหมือนมันจะราบรื่นนะแต่มันก็มีอุปสรรคเข้ามา
โหถ้าเล่าไปนี่ละครละครหลังข่าวเลยยิ่งกว่าชีวิตน้ำเน่าเลยคือผมผมจะเคร่งมากนะเรื่องการรักษาศีล
ครับ
คนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมเนี่ยต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ
อือฮึ
ต้องต้องทำด้วยคือถึงแฟนผมถึงจะช่วงเวลาที่มันแย่ในการทำธุรกิจบางทีที่ผมจะเหลือเงินติดตัวแค่ห้าร้อยผมก็จะทำบุญสองร้อย
ครับ ครับผม
ตามที่ผม ตั้งใจอยากจะ
แล้วตอนเนี้ยก็คือตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเก้าปีแล้วมีใครแบบ
โหพี่เอกถ้าผมพูดมาเนี่ยผมรู้เลย
อ่า อ่า
เยอะครับพี่เอกเริ่มมีใหม่ๆเริ่มจับเงินล้านครั้งแรกแรกในชีวิตเลยที่เคยได้จับเงินล้าน
อือฮึ ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปีประมาณห้าสิบแปด ล้านมีเงินเก็บเข้าบัญชีเลยหนึ่งล้านบาทครั้งแรกหลายๆคน เราเรามายังไม่มีด้วยเราก็ชอบถ่ายรูปถ่ายเงินโชว์อะไรเงี้ย
อืมอืมครับ
อ่าแถวบ้านก็ แม่งแบบเก่า
อืม
พอขายยารายย่อยอะไรเงี้ยคงจะคิดว่าพอกลับไปขายยาขายยาก็คือเขาก็บอกมึงกลับมาขายอีกแล้ว
อืม
เพราะผมโดนจับอยู่ในซอยบ้าน
อืม ครับ
เขาก็จะรู้ว่าอดีตผมมันไม่ดีย้อนกลับไปนิดนึงผมจีบแฟนเนี้ย
ครับ
ทุกคนเดินมาเตือนแฟนผมหมดเลยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าอย่ามายุ่งกับเรา
ใช่อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับไอ้คนเนี้ย
อ่าฮะครับ
มันเกเรมันไม่สามารถที่จะ พาให้ชีวิตมึงไปได้ดีได้หรอก
อันนี้คือสิ่งที่เขาดูถูกเรามา
ใช่ผมก็บอกแฟนผมว่าเชื่อมั่นในตัวกูนะ กูเนี่ยจะไม่พามึงลำบาก แฟนบอกเนี่ย ทั้งเพื่อนทั้งคนที่ขายของด้วยกันเขาเตือนว่าอย่ายุ่งกับคนคนนี้ผมก็บอกเขาแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวว่ามึงเชื่อกูนะ กูจะไม่ทำให้มึงลำบากทุกวันเนี้ย
ครับ
ที่เขาอยากได้อะไรแล้วผมให้
สิ่งที่เขาอยากได้เราให้ได้หมดเลย
เราให้เราให้เขาแต่ที่มันไม่ไม่โอเวอร์นะพี่เห็นไม่มาไม่เกินความจริงเราให้เขาเพราะเราถือว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
เขา เชื่อมั่นในตัวเขาเชื่อเขาบอกเขาเชื่อทุกวันนั้นยันทุกวันเนี้ยผมก็บอกเขาผมจะทอนเขากลับทุกอย่างสวยหมด
ครับ ผมถึงบอกว่าผมมาเจอคุณต่อเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมเห็นเขาใน Facebook ด้วยนะครับมันก็มาเจอ ในการคอมเมนต์นะครับมีคนแบบมา ว่ามาอะไรในเอ่อ Facebook ของเขานะครับแล้วผมก็เลยมองว่าแบบทำไมเขาถึงโดนว่าอะไรขนาดนี้พอผมได้มาเจอกับเขาจริงๆแล้วอ่ะคือ คนเราอะครับผมมองว่าอย่าไปมองคนแต่ภายนอกครับบางทีอ่ะ สิ่งที่เขาผิดมามันอาจจะเป็นบทเรียนทำให้เขาแบบก้าวไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ได้
อย่าไปแคร์
อือฮึ
ถ้าคิดจะเดินหน้าในสิ่งที่ดีและถูกต้องไม่ต้องแคร์
อือฮึ
ไม่ต้องแคร์สังคมไม่ต้องอายอะไรพี่เอกรู้ว่าผม
ครับ
ที่ช่วงขายของไม่มีรถเก๋งอะไม่มีอะไรเลยนะ
อ่ะฮะ
มอไซค์ฟีโน่
มอไซค์
นี่พี่ผมแบกของสูงกว่านี้
เหมือนเหมือนอบังเลยเหมือนอบังคนผ้าเลย
ฟีโน่มันจะลงมาอยู่ข้างล่างได้ถุงนึงแล้วก็แบกขึ้นมาอีกถุงนึง
อืม
บางครั้งบางทีแฟนผมอาจจะต้องถือถุงเล็กๆอีกสองถุง
ก็คือหิ้วห้อยข้างวางตัก
ใช่ครับใช่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เข้ากรุงเทพขายของ
อืม
โดนเสียดแทงโดนด่ามาแบบ สร้างภาพหรือเปล่าอย่างที่เห็นอะผมดำเนินการ <laughs> ดำเนินชีวิตผมมาแบบไหนก็คือสร้างภาพไหนผม ถ้าคนไม่เคยเข้ามาเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าเอ้ยมึงแม่งซื้อบ้านจริงเปล่าวะซื้อบ้านใหม่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นบ้านหลังเก่าผมป่ะ
อ่าเนี่ยอย่าง อ่า อ่า ใช่ธรรมดา เห็นครับผมอ่าผมไปมา
ผมออกมาออกจากคุกอะ
อืม อ่าครับอ่าเรือนจำมา
เรือนจำอะ ปล่อยตัวมา ก็มีหมายศาลกองอยู่ที่บ้าน
ครับ
แม่ผมไปจำนองไว้ห้าแสนผมก็เป็นคนที่จัดการเอามันออกมาจากการขายของเงินแปดร้อยครับพี่
เริ่มจากตรงนั้น
ค่อยๆผ่อนก็ใช้เวลาจนผมจับเงินล้านแล้วผมก็ปิดบ้านเอาเงินอะเอาโฉนดออกมา
อืม
ผมสิ่งที่ผมทำทุกอย่างผมไม่ได้พูดลอยๆครับ Facebook ผมลงไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
อ่าใช่ครับแต่ว่าของคุณต่อเนี่ยก็ก็จะมี Facebook เหมือนกันนะครับก็
แต่ต้องบอกก่อนว่า
อ่าฮะ
Facebook ผมเป็น Facebook ส่วนตัวผมไม่ได้รับเพื่อนนะครับคือไม่ต้องแอดให้ดูในเฟซโพสต์ฐานะได้
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
บางโพสต์ที่อยากให้เห็น
มีมีเหตุผลไหมฮะทำไมถึงไม่รับอย่างนั้น
ผม หนึ่งเลยกลัวคนรับในตัวตนผมไม่ได้เข้ามาเฮ้ยมึงแม่งโชว์บ่อยแล้ววะมึงโชว์เยอะมึงเพิ่งมีเหรอวะ
อ่า อ่า
โอ้ยมีละแม่งโพสต์แขวะผมเยอะพี่
อ่า
เพิ่งมีเหรอพี่โชว์จังเลยมันเป็นความสุขของผมผมไม่ได้ไปโชว์แล้วผมผมไม่เคยเหยียดผมแอนตี้เรื่องการเหยียดคนมากนะครับผม
อืม
เหยียดคนเนี่ยคือผมจะไม่ทำ
อืมฮึ
มันเหมือนการดูถูก ชีวิตคน
การที่จะรับเพื่อนคนนึงเนี่ยก็ก็คือจะคลีนหรือไม่ก็ก็จะไม่รับให้คนอื่นดูแค่โพสต์สถานะ
อ่า ทำ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ แขวะผมมากๆหรือเขาแขวะใครผมไม่รู้นะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านโพสต์ด่ามันไม่ทำให้ชีวิตผมก้าวหน้า
อ่าฮะ
บางทีอ่ะผมแม่งหัวผมคิดอ่ะ
อ่า
ผมต้องคิดหาเงินครับไม่ใช่ผมจะมานั่งคิดคำเพื่อไปแก้ไปด่าคุณ
อ่าฮะ
ใช่ป่ะผมก็เลยเสียเวลาทำมาหากินอ่ะเวลาผมแม่งเป็นเงินเป็นทอง
เสียเวลา เออผมเข้าใจ
ทุกวัน อย่างพี่เอกวันเนี้ยผมต้องขอโทษพี่เอกด้วยนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
พี่เอกนั่งรอผมชั่วโมงนึง
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวเห็นนัดบ่ายสองใช่ป่ะคือ
<laughs> อ๋อโอเคก่อน
ก็เลยก็อย่างที่บอกคือเวลาผมอะไม่เป็นเงินเป็นทองผมทุกอย่างผมผม ถ้าผมมองอะไรเป็นเงินเป็นทองคือผมผมทำได้หมด หนึ่งเลยแฟนผมจบการตลาดมา
อื
เขาจะมองเรื่องตลาดแต่ผมจะมองเรื่องสินค้า
ม
เขาก็จะมีการมองการตลาดวาง ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะถึงจะขายได้ต้องอย่างนี้
อืม
ผมจะเป็นคน present อย่างที่บอกผมไม่เคยเรียนมาผมไม่เคยไปเรียนการตลาดผมไม่เคยไปเรียนกับโค้ชดังๆผมไม่เคย แต่เข้าเข้าไปดูในเฟซฐานะผมได้ที่วันนั้นผมเปิด
อืม
เปิดดูว่าถ้าผมพูด ทุกคนที่เข้ามาในร้านผมจะหยุดแล้วฟังผมพูดเนี่ยคือจุดเด่นของผม
อ่า ในการขาย
จุดเด่นผมคือการพูดจะให้ผมไปโค้ชคนไปสอนคนผมทำไม่ได้นะ
ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ผมจะทำให้ตัวเองอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายผมจะพาครอบครัวผมผ่านไปได้ด้วยตัวผมเอง
ก็เนี่ยครับก็เรื่องราวของคุณต่อครับก็เป็นประมาณถ้าเราไปแคร์คำพูดของคนคนอื่นนะครับสิ่งที่เราอยากทำคิดว่าทำแล้วดีอ่ะมันก็จะไม่ได้ก้าวเดินต่อไป
อ่ะจริงๆถ้าคุณมัวแต่ เหมือนเหมือนคำคมที่เขาพูดกันถ้าคุณมัวแต่เอาก้อนหินเนี่ยที่ปาใส่หมาที่มันเห่าใส่คุณตลอดทางอ่ะคุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายปลายทางได้เลย
อืม ใช่ ไม่ได้ไปถึงอะมัวแต่ปาก้อนหินนั่นนะ
มัวแต่ปาก้อนหินปานู่นปานี่มัน
อ่า
ไม่ต้องสนใจครับทำไปเลยครับไม่ต้องสนใจอย่าไปแคร์สายตาที่เขามองคุณน่ะด้วยความอิจฉา
อืม
เพราะมันคือสัญญาณบอกว่าคุณกำลังดีกว่าผมยึดหลักธรรมนะในการดำเนินชีวิต
อ่าครับ
แล้วก็ พาให้ชีวิตตัวเองก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะลบคำดูถูกทั้งหมดเพลงของยังโอมอ่ะ
อ่าครับ
ที่เพลงดูไว้อ่ะ
ครับ
มันออกมาในช่วงที่ผมผมเก็บเงินอะทั้งปีในช่วง ผมได้มีผมก็ได้มีล้านกว่าสองล้านกว่าเนี้ยก็คือแบบผมก็โพสถ่ายรูปเงินโพสอ่ะ
อ่าฮะ
อันเนี้ยมึงดูไว้
อ่าเออมึงดูไว้
อ่า กูมาจากไม่มีอะไรกูทำได้กูได้เงินมาขนาดนี้อะไรเงี้ยแรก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 ๆได้สามแสนแล้วก็อวดเลยนะแล้วก็แบบว่าแม่งแม่งได้เงินมาอวดแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
ระวัง ตำรวจเข้าบ้านนะพี่อะไรเงี้ย
<laughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังกันไว้นะครับ
ไม่สนใจครับผม
อ่า <laughs> เพราะเราหาเงินให้ครอบครัวใช้
ใช่ครับเงินผมบริสุทธิ์ครับหยุดผมไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า อืม
ผมมาสายบริสุทธิ์ผม ทุกอย่างผมเสียภาษี
ต้องมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
จดทะเบียนการค้าครับจดทะเบียนการค้าสองใบใบแรกจดเมื่อเก้าปีที่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
ใบที่สองเพิ่งจดตอนซื้อบ้านหลังนี้
อ๋อที่นี่
ใช่ครับผม
อ๋อเพิ่งที่เพิ่งซื้อเลย
ให้แฟนอันใบทะเบียนการค้าใบแรกเป็นของผมใบสองจดที่นี่เป็นของแฟน
นะฮะ อืมแล้วอันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงนะบ้านที่คุณต่อเนี่ยที่มาอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ได้นานหรือยังเลย
อ่าถ้าเมษานี้ครบปีครับผม
ถึงปีหรือยังฮะ เมษาครบปีพอดีอ๋อแล้วแล้วที่ซื้อนี่ตรงนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ สามล้านห้าแสนบาทครับผม
เป็นเงินสดหรือเปล่าฮะหรือว่า
ไม่ไม่สดครับคือ เนี่ยผมดาวไป ล้านห้า
อือหือก็เลยประมาณสองล้าน
ใช่ครับเหลือเหลือสองแต่ว่ายอดมันไม่ถึงละผมแต่ผมจ่ายทุกทุกอาทิตย์สี่หมื่นมั่งสามหมื่นมั่งแล้วแต่
อืม โอ้เป็นอาทิตย์เลยเหรอฮะจ่ายเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับที่ผ่อนนะ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจอันนี้คือหมายถึงว่าตัดเหรอ
อ่ะใช่ใช่อันนี้คือคำสัญญาบ้านหลังเนี้ยคือสามปีผมต้องเอาโฉนดกลับมาให้แฟนให้ได้
โหสุดยอดจริง
ผ่านไปปีนะพี่
อ่า
ผมว่าแม่งโคตรไวเลยอ่ะ
อ่า
จริงคือแบบเฮียอะไรวะเนี่ยมันแม่งไวขนาดนี้
อ่า
ผมไม่เคยมองนะพี่ว่าเงินต้นผมเหลือเท่าไหร่
อืม
ผมกลับมามองมาคิดว่าผมจะทำไงให้ผมหาเงินได้มากกว่าเดิมขึ้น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 ไป
อืมอืม
ถ้าผมมัวแต่มองเชี่ยเงินต้นกูเมื่อไหร่จะลดวะแม่งเมื่อไหร่จะลงวะอะไรเงี้ย
เข้าใจ อ่าอ่า
ปวดหัวพี่แม่งบั่นทอนจิตใจเรา
อืม
เราคิดหาเงินเพิ่มอยู่อะเฮ้ยในเมื่อตรงเนี้ยมันไม่ดีอย่างอย่างที่ผมพี่เอกเห็นล่าสุดว่า
อ่าอ่าครับ
ที่ผมไปชุมพรอ่ะผมไปเที่ยวอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเฟซได้ครับ
ผมเปิดสาธารณะอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่คุณเปิดสาธารณะอยู่เอ้ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเฟซของคุณต่อแล้วกันเป็นไออาจเขาอาจจะไม่ได้ add เพื่อนนะแต่เข้าไปดูได้เนาะ
เข้าไปดูได้ถ้าถ้าอันไหนเปิดคือดูได้
อ่า ใช่ครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเอามาเล่ามันจะมันจะยาวไปมันจะมันกว่าตอนให้เขาเล่าในในไลฟ์สดดีกว่านะครับเดี๋ยวเข้าไปตามได้เดี๋ยวผมจะแปะอ่า ชื่อ Facebook ไว้ครับแต่ว่าไม่ต้อง add ไปนะเพราะว่าคุณต่อไม่รับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะ
add ได้ครับแต่ผมผมจะไม่รับผมจะจะจะสกรีนเพื่อน
อ่า อ๋อสกรีนก่อนอ่ะคลีนก่อน
คือที่หนึ่งเลยไม่รับเพื่อนก็คือผมไม่ได้ขายของ ออนไลน์ในเฟซของผมคือแฟนผมจะมีกลุ่มขายของอยู่ก็กดเข้าไปที่กลุ่มได้อะไรเงี้ยแต่คือไม่ไม่ฝากร้านดีกว่าเพราะว่าปล่อยให้แฟนผม
อ่า อ่าครับ ครับผม อ๋อโอเค
เขาเขาคิดได้คิดเท่าไหร่แต่เขาขายของไม่เก่ง
อ่าครับ
ถึงถึงจะ คนสองคนอะถึงอยู่ด้วยกันมานานก็ทำให้เขาเหมือนเหมือนผมไม่ได้
อ่า อ่าครับใช่ใช่จริงคนคนเราไม่เหมือนกันนะต้องเข้าใจนี้ว่าเราเราต้องดูจุดเด่นของใครว่าไปทางไหนได้ที่มันสามารถไปด้วยกันได้ถูกครับถูกต้อง
เรื่องการพูด อืม ถึงว่า ถ้าอันเนี้ยผมยินดีถ้าพี่เอกอยากกลับมาอยากอยากอยากอะไรเพิ่มเติมอะกลับมาหาผมได้
อ่าได้ได้
ผมยินดีต้อนรับเสมอ
ครับก็ไม่แน่ครั้งหน้าครับอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับความ เอ่อเป็นอยู่เอ้ยไม่ใช่สิก็เป็นแบบ คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้แล้วมายังไงนะครับหลายคนก็จะคิดแบบเอ้ยคุณมีต้นทุนอยู่แล้วมันจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับเพราะว่าผมอ่ะถ้าหลายคนดูคลิปผมอ่ะผมไม่เฟกคือผมมีอะไรผมพูดตรงๆพูดจริง
เหมือนเหมือนกันคือเอางี้ เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูตั้งแต่เริ่มเริ่มผมมาเปิดสาธารณะตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ๆอ่า อ่า
ผมจะมาปิดปิดสาธารณะเมื่อช่วงตอนที่ผมโดนโดนปล้นโดนโดนกระชากทองเนาะแต่ว่าไม่ได้กระชากโดยที่ผมขี่ออกไปแล้วเขาเห็นแล้วเขากระชากทองผมไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อ่าครับ
เหตุเกิดจากการดู Facebook แล้วเขาเฝ้าติดตามเขาเขาพูดกับตำรวจเนาะ
นะฮะ
ว่าเขาก็แบบเขาเฝ้า ผมเมื่อก่อนผมไปไหนผมชอบเช็คอินนู่นนี่นั่นนี่กำลังเออเออเขาตามแล้วเขามานั่งเฝ้าในจุดที่เราผ่านแล้วจังหวะวันนั้นมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่เอามอไซค์ออกไป
อ๋อตามเรา อืม ก็เลยเจอจังหวะนั้นพอดี
ครับผมแต่ก็คือได้ทองคืนนะ
อืมอืมครับ
แต่เขาก็โดนจับ
ก็ดีมันก็มีข้อดีข้อเสียกันไป
ใช่เป็นมันมันมันมีข้อดีข้อเสียตรงนี้ครับ
อ่า เอ่อคุณต่อมีอะไรอยากฝากกับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ไหมแบบการใช้ชีวิตหรือว่าหรือว่าเหมือนที่บอกไปเลย
อย่า อย่าไปกังวลในการเริ่มต้นใหม่
อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่
อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ลงมือทำแม่งเลยไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะถ้ามึงรอให้พร้อม มึงไม่มีวันได้เริ่มหรอก
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม
อืมก็เหมือนอ่ะอันนี้ ขายของนิดนึงก็เหมือนช่อง YouTube ผมเนี่ยจริงๆเอ่อผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันจนผมมาเริ่มแบบถ่ายในเรื่องขับรถ Grab นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มี ในการแบบว่าอยากเจอคนนู้นคนนี้มาสัมภาษณ์นะครับไม่แน่ผมครั้งหน้าอาจจะเจอใครก็บ้างก็ได้
ขยันมากนะ ไปเจอ
แต่ยังไม่รวยแต่ยังไม่รวยสักที
ไปเจอตลาดเช้าตอน
ฟุกมากฮะ
ที่ที่พฤกษาสี่ใช่ไหม
ใช่ปรึกษาสีแถวเอ่อแถวแถวนครปฐมใช่
นครปฐม นัดเฮียดำนั่นมันก็เป็นครั้งแรกของผมที่ผมไปเหมือนกัน
อ่า
คือ
<laughs> ไปเจอกันแบบงงๆมากเลย
เฮ้ยครับพี่เอกเขาทักผมผมคนคนผมเจอที่ไหนผมทักได้นะครับทักได้เลย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมไม่แบบเอ้ยมึงแม่งอยู่แม่งหยิ่งหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบทักได้ทักได้
อ่า อ่าครับเขาเขาไม่ใช่คนหญิงเลยนะยิงคุยกับเขาได้ก็ปกติครับ
เฟรนลี่ครับ
friendly friendly สบายสบายเพราะว่า คือเอาจริงอะพูดจริงอะตอนนี้สถานการณ์บ้านเรามันก็เครียดกันอยู่แล้วอะ
เมื่อก่อน ผมผ่านน้ำท่วมห้าสี่มานะพี่
อ่าฮะ
พี่ก็น่าจะรู้ว่าน้ำท่วมห้าสี่แม่งแม่งหนัก
อืมหนักจริง
หนักมากนะหนักแบบว่า
แล้วแถวที่คุณอยู่ก็น่าจะจมแล้วแหละ
บ้านผมอยู่พุทธมณฑลสายสี่
อ่าพุทธมณฑลสายสี่อ๋อตรงตรงนู้นไปอีกเหรอไม่ใช่หลังซอยนั้น
ตอนนั้นคือผมไม่ได้อยู่กับพ่อก่อนแต่งงานผมอยู่อยู่กับอยู่กับย่าผมคนนี้แหละ
อืม อืมอืมครับ
อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่คือเนี่ยบันไดชั้นสองพี่เอก
อืม
แล้วผมต้องออกมาหาแฟนพาแฟนมาขายของ
อืม
ไม่หยุดนะครับ
ก็คือก็ยังสู้ต่อไป
ใช่ผมก็ยังขี่รถฟีโน่ผมเนี่ย
อืม
ลุยน้ำจากสายสี่ไปรับแฟนที่หนองแขม
อืม
มันเป็นความตั้งใจที่เรา
อืม
บอกเขาว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะแต่งงาน
อ๋อ
แต่เงินเรา
มันมีเป้าหมายที่เราต้องพยายาม
ใช่มันมี ทุกทุกอย่างที่ทำทุกเนี้ยคือทำทำเป้าหมายของชีวิตทั้งหมดพี่อย่างที่บอกว่า
ครับผม
บ้านหลังนี้สัญญาไว้แล้วนะว่าสามปีโอเคนะอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่าโอเคโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับก็คือการมาเยี่ยมคุณต่อนะครับหรือมาสัมภาษณ์นะครับคนที่ประสบความสำเร็จก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำถ้าไม่เริ่มทำมันก็ไม่รู้ปัญหาที่จะต้องแก้
ใช่ครับต้องต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวของตัวเองเนี่ยมันคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดอย่าไปฟังใครเขาเล่าว่ามึงต้องทำอย่างนั้นมึงต้องทำอย่างนี้มึงต้องเดินตรงนั้นมึงต้องเดินตรงนี้
อืม
ไม่รู้หรอกครับผมไม่มีทางรู้แน่นอนเราต้องเรียนรู้จากความล้มเหลว
อืม อ่าฮะ
ยิ่งล้มเยอะ
ยิ่งรู้เยอะ
รู้เยอะแล้วเราจะไม่มีวันกลับไปล้มอีก
ก็ขอบคุณคุณต่อมากครับที่สละเวลาให้ <laughs> เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ก็อยากให้หลายๆคนนะครับที่อาจจะเห็นคุณต่อนี้อาจจะจำคุณต่อได้ครับว่าไปว่าไปอะไรเขาเงี้ยก็อยากให้รู้ว่าจริงๆเขาเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพวกคนคิด
ขอ ตัวตนผมเป็นคนเป็นคนอย่างนี้นะ
อืม
ผมผม ผมพูดหยาบ
อืมเรื่องปกติครับทุกคนก็พูด
แต่ใจผมไม่หยาบแน่นอน
อืมโอเคนี่ครับคมไหม พูดหยาบแต่ใจไม่หยาบนะครับไงก็โอเคครับทุกคนไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามรับชมนะครับขอบคุณคุณต่อัด้วยเหมือนกันนะครับผม
ครับสวัสดีคร บสวัสดีครับพี่เอกครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าถูกใจยังไงนะครับผมนี่ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะพบกันใหม่วันหน้าครับไม่แน่ผมอาจจะไปหาคุณต่อในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้อาจจะไปดูเขาที่ร้านนะครับเวลาขายของไงนะโอเคไหม
ได้ครับจัดงานให้อ่ะ
โอเค บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับบาย
สวัสดีครับ